สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ คนที่ผูกดวงมาแล้วมีเวลาเกิดตรงกับลัคนากรกฎก็เข้ามาฟังค่ะ คนที่ไม่รู้นะคะ ก็ขอให้ใช้เดือนเกิดนะคะ คนที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมเป็นชาวกรกฎค่ะ ส่วนใครที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดนนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงความรักของใครนะคะ คนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ใช่คุณไม่มีปัญหาในเรื่องความรักก็ขอให้คุณฟังเป็นการเล่าเรื่องจากไพ่นะคะ เพื่อ เป็นการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยน รับรู้ เกี่ยวกับความบันเทิงของการดูดวงค่ะ เรามาดูกันค่ะ ขอไพ่5ใบนะคะ ให้ชาวกรกฎค่ะ ว่าในเดือนนี้คุณอดีตที่ผ่านมาคุณเจอกับเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าการที่คุณกรกฎอดีตของคุณน่ะ มันเป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว มันอาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้ ตัวคุณน่ะ มีได้เดินทางหรือมีใครก็ตามที่เดินทางไกล มาหาคุณหรือเปล่า นะคะ มันมีการเดินออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆ หรือว่าคุณได้เดินทางไปหาคู่รักของคุณ หรือคู่รักของคุณได้เดินทางมาหา มันมีการพูดคุยบางทีมันมีเรื่องวุ่นวายของคนรอบข้างด้วยนะ มันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าญาติพี่น้องของคุณหรือของเขาอ่ะไม่ชอบในตัวของคู่ของคุณ ไม่ชอบในตัวคุณก็ได้ค่ะ คุณเหนื่อยนะ มันมีอุปสรรค แต่คุณก็จะผ่านตรงนั้นไปหรือ คุณกับเขาอ่ะ อาจจะอยากจะมีครอบครัวการได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวก็ได้นะคะ มีการลงหลักปักฐานอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวกรกฎมีคนเข้ามาหาคุณ มีคนเข้ามาพูดคุย แต่คนคนนั้นของคุณบางทีอ่ะมันเหมือนกับ คนรอบข้างของคุณเนี่ยเขา เรียกอะไรไม่ประทับใจสักเท่าไหร่ก็เป็นไปได้ค่ะ ตรงนี้ทำให้คุณเครียดคุณคิดมากเหมือนกันนะ มันเพราะว่ามันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิด คุณอาจจะอยู่ห่างกันแล้วกลับมาพบมาพูดมาคุยกันก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะ ทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันของชาวกรกฎนะคะ ขอ5ใบให้ชาวกรกฎนะคะว่าตัวคุณเป็นอย่างไร ในเดือน ในครั้งนี้ที่คุณกับเขาได้พูดคุยกันมาช่วงระยะหนึ่ง มันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะ มันเป็นความสัมพันธ์ มีการแลกเปลี่ยนหรือ เขาหรือว่าคุณเนี่ยแหละค่ะที่เข้ามาหากันและกัน แล้วมันมีการแลกเปลี่ยนหรือว่ามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่คุณกับเขา จะต้องทำร่วมกันนะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนะรู้สึก อารมณ์ของคุณไม่มั่นคงก็ได้บางทีอารมณ์คุณแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ทำให้บางครั้งก็รู้สึกแบบอยากจะใช้ชีวิตอยู่เงียบๆอยากจะ หยุดทุกเรื่องราวใช้สติใช้ปัญญาในการ จัดการเรื่องคนรักของคุณก็ได้นะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะทำงานเยอะ แต่บางครั้งก็มีอารมณ์อ่อนไหวมีบางทีมันมีด้านมืดกับด้านลบอยู่ในตัวคุณอยู่เสมอเลย คุณพยายามจัดการอารมณ์ของตัวเองนะหรือตัวคุณ หรือคุณเอาอารมณ์ร้ายๆไปลงใส่คู่ของคุณก็ได้บางทีคุณรู้สึกว่าเครียดหงุดหงิดคุณก็จะ เหมือนปาระเบิดใส่เขา เหมือนกับว่า อารมณ์ของคุณยังไม่นิ่งในความรู้สึกบางทีคุณอาจจะดีใจมากเกินไปก็ได้ที่เขากลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็ตัวคุณอาจจะอยากจะควบคุมความรักตรงนี้ให้เป็นไปดั่งที่คุณต้องการเป็นไปดั่งใจของคุณต้องการแต่มันไม่เป็นไปแบบนั้นอยู่ตลอดอะค่ะ มันเหมือนกับ ตัวคุณอะรู้นะว่า คุณรู้สึกดีที่อยู่กับเขาคุณสามารถ ทำความสุขของคุณแล้วก็เขารู้เขาว่าคุณแล้วก็เขาว่าเติมเต็มชีวิตให้กันและกันได้มันมีความรู้สึกดีๆมันมีอารมณ์เปราะบางมันมีอารมณ์อ่อนไหวระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็ ขอไพ่อีก5ใบนะคะเรามาดูอนาคตของคุณว่ามันจะไปต่อกันยังไงกับเรื่องความรัก บางทีคุณสองคนก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ หรืออาจจะมีใครสักคนที่ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ก็ได้เขาอาจจะไปไปกลับกลับหายหายในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะแล้วหรือไม่ก็จะมีใครบางคนที่รองรับอารมณ์ของกันและกันใช้คำพูดฟาดฟันใช้คำพูดร้ายๆใส่กันนะคะ จะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ตามนะที่ใช้อารมณ์ฟาดฟัน แบบว่าบางทีใช้คำพูดที่แรงๆใส่กันทำให้คนบางคนรู้สึกเสียความรู้สึกไปก็ได้ บางทีอาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่าคุณสงสัยคุณหวาดระแวงในตัวคู่ของคุณหรือเปล่าว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนเขาจะเป็นแบบ แอบมีอะไรลับหลังคุณหรือเปล่านะคะไม่ว่าความคิดของคุณจะเป็นยังไงแต่ ถ้าคุณมีสติใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้สติในการใช้ชีวิตคู่ค่ะคุณจะมีความมั่นคงในความคิดของคุณ มากขึ้นนะคะ บางทีคุณก็นึกถึงอดีตด้วยนะอดีตที่มันผ่านไปแล้วอดีตที่เคยผิดพลาดไปคุณก็ยังเก็บมาคิดเก็บมาใช้เป็นอารมณ์เก็บมาใช้ เก็บมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ อยากจะให้ชาวกรกฎนะคะ มีสติให้มากขึ้น บางทีเรื่องความรักอ่ะมันเหมือนกับจะทำให้คุณน่ะตัดกำลังใจของคุณตัดกำลัง เขาเรียกการตัดกำลังตัด เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรความรักอ่ะมันตัดรอนความคิดดีๆของคุณไป คุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานก็ได้นะคะ คุณไปโฟกัสเรื่องงานไปสร้างงานสร้างเงิน แล้วก็ลืมความรักไปเพียงชั่วคราวก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณไปโฟกัสในเรื่องการเงิน คุณจะ ทำมันได้ดีอะค่ะ หรือใครบางคนก็ทำงานหนักไปเลย ไม่สนใจในเรื่องความรักไปเลย เพราะว่าบางทีเหนื่อย ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ปล่อยผ่านไปก่อน แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่น เพื่อที่จะให้ตัวเองน่ะ ก้าวออกมาจาก ความรู้สึกแย่ๆไปก่อน ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าการใช้ชีวิตคู่อ่ะ ถ้าใช้อารมณ์เป็นหลักอ่ะ บางทีความผิดพลาดมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขมันได้ แต่ถ้าเราใช้สติปัญญานะคะ มันจะแก้ไขปัญหาได้เพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายคู่ของชาวกรกฎกันดีกว่าค่ะ ว่าคู่ของคุณอ่ะเขาคิดยังไงนะคะ ขอไพ่ให้กับชาวกรกฎนะคะ คนเราบางทีอ่ะการใช้ชีวิตคู่มันก็มีมุมหลายๆด้านที่จะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ขอไพ่ เข้ามาเลยค่ะ3ใบ มันมีทางเลือกมันมีบางทีตัวคุณนะ เขาเรียกว่า เหนื่อยแล้วก็ตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาด ถึงแม้บางครั้งจะอึดอัดในการตัดสินใจ แต่คุณก็พยายามที่จะ ทำให้เรื่องมันง่ายขึ้น ทำเรื่องต่างๆที่มันยากให้มันง่าย ถึงแม้ว่ามันจะเลือกยากก็ตามนะคะ บางคนน่ะ แบบแก้ปัญหาชีวิตคู่ไม่ได้ ก็ยังไม่อยากแก้ก็อยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อน ต่อให้อึดอัดยังไงอ่ะ ตัวคุณก็จะ อยู่ เขาเรียกว่าอยู่กับสถานการณ์ได้ดีมากกว่า ไปทำเรื่องอื่นที่น่าสนใจมากกว่านะคะ เพราะการตัดสินใจในแต่ละครั้งอ่ะ มันเหมือนจะเด็ดขาดเลยบางทีอ่ะ เราอ่ะใช้คำพูดร้ายๆใส่เขา แล้วเขาก็ตอบกลับคำพูดร้ายๆใส่เราเหมือนๆกันก็ได้นะคะ ชาวกรกฎเป็นคนที่อ่อนไหวกับ อารมณ์ของตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ชาวกรกฎ คู่ของคุณนะตอนนี้เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ขอให้สรุปให้ชาวกรกฎเหมือนกันค่ะ ใช่สรุปออกว่าตัวคุณเองก็ทำอะไรไม่ได้ คุณก็ยังลังเลในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่คุณก็จะได้รับโอกาส แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าคุณจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ดี ต่อให้เรื่องนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ ยากลำบากสักแค่ไหน คู่ของคุณก็เหมือนกันค่ะ เหมือนเขาก็พยายามปรับตัวเข้าหาคุณในบางครั้งเขาคิดเหมือนกันว่าไม่อยากจะไปต่อ แต่ด้วยความดีของคุณ ความน่ารักของคุณในบางมุมทำให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วคุณทั้งสองคนก็จะได้รับโอกาส ของกันและกัน แล้วก็ให้โอกาสของกันและกันอยู่ค่ะ การแก้ปัญหามันใช้สติเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหาได้ เอาละค่ะ ชาวกรกฎคะ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรก็ตาม หากว่าเขาเป็นคนที่ใช่ หากว่าเขาเป็นคนที่ดี ก็ขอให้คุณเก็บรักษา แล้วก็ดูแลความสัมพันธ์ให้ดี โชคชะตาไม่ได้พรากใครไปจากคุณ แต่โชคชะตานำคนมาให้คุณ ดูแล ทำให้คุณได้เรียนรู้กับเขา คุณสองคนเท่านั้นค่ะ ที่จะเรียนรู้กันและกัน แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์ได้ โชคชะตาส่งเข้ามาแล้ว การสานสัมพันธ์ที่จะไปกันต่อนั้นอยู่ที่คุณสองคนแล้วนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ชาวกรกฎนะคะ ผ่านอุปสรรคเรื่องราวร้ายๆ ไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ขอให้สุขสมหวังทางด้านการเงิน การงาน แล้วก็ความรักนะคะ สิ่งไหนที่เป็นอุปสรรคทางด้านจิตใจก็ขอให้คุณปล่อยวางมันไปบ้าง แล้วคุณก็จะมีพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆได้อย่าง ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ขอให้ใช้สติ ให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ